ทำคือแบบว่าที่ไปถามคืออ่ะสมมุติแบบเนี่ยเหมือนแอดอย่างเงี้ย มันมันยากมันมันยากคือมันแปลกมันมันแปลกสำหรับเด็กเด็ก gen ใหม่อะ
อืมใช่
เด็ก gen แบบเราเราเอาเราเราเลยกว่าไม่ได้ gen ใหม่แต่ที่จะแบบอ่ะอย่างน้อยถ้ากูคิดตอนนี้แล้ว อ่าพีพีแล้ว
พี่
ทำไมสักลายอ่าพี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  เดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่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 งออกนะ <laughs> เอาเอาเรื่องนี้ก่อนเออเอาขอบคุณครับผมเนี่ยถูกใจเออ
ลุก ปิดแล้วจ้ะ
เออเอาเหมือนกับพี่เหมือนกับอันนี้ใช่ไหมเป็นความขี้เกียจเลยแบบ
ปิดรอย
ไอ้ก็
ขี้เกียจเลยเลิก
ก็ยาวอ่ะอ่ะจนเป็นอาชีพได้ทุกคน
และอีกอย่างตอนนั้นเราเด็กด้วยนะ
อืม
มหนึ่งอ่ะก็เด็กเด็ก
ถ้า ถ้าถ้าคิดได้ตอนนั้นแบบก็
แค่เลือก
กูได้กีตาร์เอา
อืม
อ่ะถ้าเป็นพี่ตอนนี้พี่ก็ดีดกีตาร์ไงเออกูยังเล่นกีตาร์อยู่ เออไม่ตีกีตาร์ก็ตีกลองอ่ะมีสองอย่างที่พี่เล่นดนตรีนะ เออแล้วก็มาร้อง ก็มาเต้นบีบอย
ตอนแรกจะอยู่ชมรมกีฬาแต่เด็กมันเยอะคนเยอะมาก
อ่ะ อ่ะ โอเค
แล้วผมว่าเออกีฬาเราก็เล่นเป็นเรื่อยๆหาอะไรที่มัน
มุมนี้เลย อ่ะ
เล่นแบบแก้เสริมอะ
โอเคอ่ะมาอ่ะต่อยาวมาแล้วพูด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 ไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่ ทำหน้าที่ก่อน
กลับกลับมาลงเซเว่นหาอะไรกินมาแวะ กลับแวะทักทายเลย
อ้าวเหรอ
มาสัมภาษณ์เลย
เออไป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 อ่าหมดหมดแล้วฮะหมดแล้วกินได้กินข้าวได้ไหม
หมดแล้วเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้ว กินไปแล้วพี่กินข้างบนมาแล้ว
อ๋อโอเค
ผมอาบน้ำจบแล้วครับ
โอเคครับจบแล้วครับของน้องแอด เก่งมากเก่งมากเก่งมากสู้ๆนะเว้ยขอให้
ทำไมรับช้า
จะสักลายพี่พี่กำลังถามเรื่องสักลายอยู่
เออเอออ้วนอ้วนทักทักหาร้านพี่ พี่พีจะสัก
ทักอะไร อ๋อ
แม่
พรุ่งนี้เหรอหรือว่าวันไหน
ไม่เชื่อถ้าเกิดแบบกูแบบงูงูปลาปลาไปกูไม่มีลายในหัวให้เขา
มีพี่พี่บอกเขาได้เลยก็เนี่ยไอ้ไอ้ไลน์เนี้ยก็ที่บอกเขาอะ
เอาเหรอ เออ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 
เขาเขียนให้ใช่ปะล่ะ
จริงๆพี่จะสักหนวดขาวไว้ข้างหลังมันกูว่ามันจะดูแบบบ้าการ์ตูนเกินไปป่ะไอ้เหี้ยแบบว่า
เฮ้ยผมก็อยากนะ
สักจริงไหมเนี่ยเขาจะทักไปเนี่ย
สักจริงสิหน้าตาฉันล้อเล่นเหรอเธอ
เอออันนี้ก็น่าสั่งนะไอ้พวกอนิเมะเนาะ
แต่แต่จะกลับไปถึงกี่โมงล่ะความหมายนะ
มีความหมาย ไม่ถึงไม่เกินเที่ยงนะ
แป๊บนึงครับ ดูธุรกิจแป๊บนึงโอ้ครับ
ไม่เกินเที่ยงอะ
อืม
ลองทัก
เราทำถามก่อนนะว่าบ้างตอนไหนค่อยๆว่ากันพี่ทำ
โอเค พี่บอกวันเลยดีกว่าอย่านัดสักสองสามวันล่วงหน้า
อืม
มาลงมาเซเว่นเนี่ยไปคุยพีมันจะไปอาบน้ำ
ค่ะจังหวะนี้ก็จะรีบนิดนึงนะเพราะผมกลัวกลัวไม่ทัน ก็ผม
เพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวมา
อืมหัวยังฟูเลยนะ
ผมนอนเยอะไม่ได้ไอ้ขากลับไม่นอนไม่หลับ
กูหลับเหมือนเดิมพี่แล้วพี่พี่แบบกินอีกนี่ไปสูดสูดคือแบบซัดอิ่มอิ่มเลยเว้ย
ก็เมื่อคืน
เว เวนมอะไรมึงซัดไปเลยแล้วแบบมึง หลับชัวร์ยังไงก็หลับเชื่อดิ
เมื่อคืนหลับตั้งแต่นู่นเลยยาวเลย
กินป้ากินป้ากินกินก็สั่งข้าวเพิ่มได้แล้ว ทุกคนจังหวะนี้ผมรีบก่อนนะครับเพราะผมต้อง ขึ้นไป
ไปแล้วครับทุกคนอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
อาบน้ำ เออขอบคุณสำหรับน้องแอดครับ ครับแค่นั้นแหละพี่อยากรู้แค่นั้นแหละการเป็นมาเป็นไปแล้วพี่เล่าเรื่องบีบอยให้ฟังมันหน้า
แค่เนี้ย
<laughs> อืมมา พูดอย่างนี้ ก็ ก็เป็นเด็กเก่งครับ เก่งมาก คนที่แบบจะจะนักดนตรีได้คือแบบต้องแบบ อดทนนะทุกคนผม เชื่อ อืมผมครับ ขอบคุณพี่สรุปพี่พี่ชื่อผมอ่านชื่อพี่ถูกปะเนี่ย พี่มักเหรอ <laughs> ชื่อชื่อมักเหรอ ผมขึ้นสี่ทุ่มครับ สี่ทุ่มครึ่งปะ เห็นไหมผมอ่านชื่อถูกตั้งแต่แรกของนั้นเนาะ ผมว่าแล้วต้องชื่อพี่มุก อ๋อครับสวัสดีน้องหนึ่งด้วยนะ ฮัลโหลฮัลโหล How are you today ขอบคุณพี่ชาชาด้วยครับ เราเราจะมาเราจะมาพูดถึงเรื่องแบบเมื่อกี้ต่อคือแบบว่า ขอบคุณครับขอบคุณพี่มุกครับขอบคุณมากๆนะครับก็ อืม คำนี้ for you เลยนะเนี่ย คำอะไรอะคำว่ารักนะอืม for you นั่นเองครับ เป็นโรเลขอบคุณน้องขอบคุณหนึ่งด้วยนะหนึ่งจักรวาล <laughs> หยอกหยอกหยอก หนึ่งเฉยๆหนึ่งเฉยๆ หนึ่งที่สวยที่สุดในจักรวาลงั้น หนึ่งดอกไป คือ คือแบบว่า มันก็จะรีบๆรนๆนิดนึงนะเพราะผม ผมดูเวลาเฮ้ยทัน ออกตั้งสามทุ่มครึ่งทันทันชิว สบาย จิบน้ำชา พักผ่อนนะ ตาเป็นตุบๆตาเป็นตุบๆผมเพิ่งตื่นครับ <laughs> ผมเพิ่งตื่น <laughs> ตาผมเลยตูบตอนนี้คือคือจามันลงมาแล้วมันไม่ชวนผมมากินข้าวด้วย เนี่ยผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยากพูดถึงเท่าไหร่แบบว่าผมงอนผมงอนอยู่ ผมเลยมานั่งกินคนเดียวไง แล้วเจอความรักเพื่อนครับ มันบอกเห็นผมผมนอนแซบเกินก็เลยไม่อยาก สวัสดีพี่เปิ้ลนะครับ ใครอ่ะ <laughs> เสียการเวอร์ ใครเนี่ย ขอบคุณยุน้องยูกิคนสวยด้วยนะครับ บัณฑิตหน้าใหม่ป้ายแดงไฟแรงเวอร์ ขอบคุณนะจ๊ะ สำหรับดอกกุหลาบ ก็ จังไหนล่ะ ไปต่อมาเป็นเลยเป็นยังไง <laughs> อ่ะ ขอบคุณนะครับ ก็ มาพูดถึงอย่างละ อ๋อพูดถึงเรื่องแอด ผมครับ พี่พี่อยู่ไหนคะผมอยู่ เชียงใหม่ครับอำเภอเนี่ยผมผมกำลังนึกชื่ออำเภอแบบ อะไรวะอะไรวะปองปองเนี่ย แพงคำ อะไรอะไรแพงแพงอ่ะอะไรวะ กำแพงเหรอไม่ใช่กำแพง ผมเพิ่งไปถามเขาเมื่อเช้าเนี่ยขอบคุณพี่มุกอีกรอบนึงครับ ปลาหมูผัดไข่เค็มครับ Thank you ขอบคุณครับ เจอเลยแมว เหงื่อเหงื่อตรงเหงื่อแตกเลยเชียวเชียว ขอบคุณนะจ๊ะตัวเอง <laughs> ขอบคุณน้องยูด้วยนะครับผมสำหรับดอกกุหลาบแล้วก็อะไรติดปีกเมื่อกี้ไม่รู้ เออผมว่าจะกลับไปสั่งทั้งคนขอบคุณครับอะไรอะไรปีกอะปีกอะไรอะ ปกป้องรัก <laughs> ปีกปกป้องรักคือเหรอ พี่ชายเก็บอาการเนี่ย น้องแม่เขาส่งของขวัญมาเป็นลกๆลนๆเฮ็ดอย่างมาถูกตอนแรกกำลังแบบชิวๆอ่ะมา อย่าเพิ่งส่งอย่าเพิ่งส่งแป๊บนึงมันชิมมาเล่าเรื่องอันนี้ มันชิมเล่าแล้ว อ่า แอดนะเป็นคนที่แบบว่าผม เป็นความที่ผมอยากรู้เกี่ยวกับเรื่อง การรักสุดๆเลย จริงๆมันก็แล้วแต่คนแหละมันชอบเนาะคนเรามันชอบไม่เหมือนกันแต่แต่ความที่แบบ เป็นเป็น เป็นมือเป็นมือแซกโซโฟนนะผมว่ามันมัน มันยากมันมันยากนิดนึงสำหรับเด็กเด็กวัยที่แบบ จะมาเป็นแล้วจากเล่นตั้งแต่ตอนเด็กแล้วมันทำให้เป็นอาชีพได้คือแบบว่า น้องแบบต้องต้อง ต้องชอบมันจริงๆอ่ะมันไม่ เห็นไหมน้องน้องน้องมาพูดเมื่อกี้คือบอกว่าเกิดจากความแบบขี้เกียจขี้เกียจต่อแถวของมัน <laughs> แต่เสือมันเกิดแบบเนี่ยทำให้แบบนั่นแหละครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ อย่าหยุดครับอย่าหยุดพัฒนา อย่าหยุดฝันอย่าหยุด มันจะสำเร็จเองครับ จบสวย เนี่ยมันมันเข้าเกี่ยวกับเรื่องขอบคุณพี่ปันปันนะครับ สวัสดีพี่ปันปันนะครับ มันเข้าเกี่ยวกับเรื่องว่าทำไม ผมกับ เจ อาร์ แบบว่า ไม่หยุดเลย ในเรื่องของการเต้นหรอ ใช่ใช่ใช่ ก็ผมว่ามันก็เหมือนไทม์ไลน์คล้ายๆทุกคนแหละครับมันเป็นเด็ก ผมเป็นตอนแรกผมก็เล่นมาผมก็ตีกีตาร์เป็นตีกีตาร์ตีกลอง ร้องได้จักหน่อยนึงพอพอถูกคีย์บ้างไม่ถูกคีย์บ้าง ถ้าว่าไม่ถูกเลย พิมพ์มาสิฉันจะบล็อกแก ฉันจะบล็อกแกผ่านผ่านทาง TikTok ฉันไม่รับความจริงนะ แม่ปันครับแม่ปัน อ๋อแม่ปันสวัสดีครับ ขอบคุณครับโอ้โหขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับเกเกเกโบ เกโบนัสแล้วก็น้องเลนนะครับก็ ก็อย่างว่าครับ พูดถึงไหนแล้วเนี่ยไปทีละเรื่องทีละ <laughs> อืมก็เลยผมเป็นความที่แบบ จริงๆถ้าเกิดแบบ มองมองคาบเกี่ยวตรงนี้ อย่างว่าการสายการเต้นอะ แขนงแม่งรวมกันแบบ popping locking อ่า funk เออนั่นฟังแม่งอยู่เลย เอ่อ cutting อะไรแบบเนี่ยสายการเต้น b-boy คือแม่งอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้ขอบคุณพี่มุกมาก คือแบบบี b-boy แม่งคือจะเน้นท่าล่างจัดๆนะพี่ ตัวข้างบนมันเลยแบบ โยกโยกแบบแข็งๆนะ เพราะความเป็น b-boy คือ คือการหายใจเว้ยมันแปลกตรงนี้นะ ไม่ใช่การหายใจเดี๋ยว มันหายใจเป็นช่วง มันตลกนะพี่ กับการเต้นอื่นมันจะอันนี้การเต้นการเต้นศาสตร์อื่นนะ อันนี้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 พูดหมายถึงไม่ไม่อันนี้ความคิดส่วนตัวนะถ้ามันผิดอะไรก็อย่าอย่ามาบ่นผมนะครับผมขี้เกียจเป็นดราม่า มันหายใจแบบเป็นฮึบ งงไหม กัดฟัน งงหน่อยหลอนแน่นอน ฟันล่างเหรอ เพราะล่างผมแม่งขึ้นไปอย่างนี้ไปทุกคน อ่ะ มัน ตัวสองตัวขึ้นไปตรงครับ แป๊บนึงเคลียร์ปากก่อนจะยิ้มให้ดู ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลืม ข้าวคือสิหวานจ้วยเนี่ย จริงฟันบนมันดีมากเลยทุกคนฟันบนผมอะ ส่วนตัวนะคนอื่นพูดไม่รู้ผมว่ามันดีนั่นแหละก็แบบ แต่ฟันล่างแบบ นะ สางชี่เนี่ยมันขึ้นไปอย่างเงี้ย มัน <laughs> ขึ้นเป็นตัวเพชรอะใช่ ผมเลยแบบเป็นคนที่แบบ อ่า ไม่ค่อยมั่นใจ นิดนึง ส่วนความมั่นใจอีกอย่างนึงคือเต็มเต็มเปี่ยมแอคอาร์ตอย่างเดียวแอคเท่ ทำทำอะไรเขินๆเนี่ย ยืนหัวเราะเขิน <laughs> เอาพูดถึงเรื่องบีบอยต่อ ครับ ไอ้จริงๆผมมันเป็นตัวแทนแบบ มันเลยเป็นโลกที่แบบเป็นสองอย่างที่เขาออกมาคือแบบบีบอยมันเลยเป็นเอามาทำเป็นกีฬาได้ด้วยด้วยเหตุผลมันคือ อ่ะเออลืมบอกครับบีบอยเป็นกีฬานะครับเป็นกีฬาโอลิมปิกแล้วนะครับจดทะเบียนไปเมื่อปี จำไม่ได้น่าจะสองสามปีที่แล้ว ถ้าผมเกิดช้าหน่อยหนึ่งนะ ผมโกแล้ว เด็กรุ่นนี้ไม่รู้รู้จักผมหรอ พี่ว่าผมใช้ เอ เค เอ อะไรแต่ก่อน ขอบคุณครับโอ้ ครูแนนสวัสดีครับ Teacher Teacher อยากโดนไม้เรียวจังเลย <laughs> ลืมความรู้สึกโดนไม้เรียวไปแล้ว คือ คือคือแต่ก่อนคือแบบโดนจนแบบว่า คือด้านอะ ด้านทั้งตัว และหัวใจ ด้านชาไปหมดแล้ว เกี่ยวอะไรอ่ะแป๊บนึง เติมน้ำเติมน้ำ เติมน้ำอันพลัน คือแบบโดนไม้เรียวจนชนิดที่แบบว่า ใส่มาเถอะครับครูมา ระหว่างครูกับผมเนี่ยใครจะหักก่อนกัน เป็นความเป็นเป็นความฝึกความอดทนนะครับแต่แต่ไม่ไม่ดีนะครับไม่ดีครับ การไม่ไม่ไม่สนับสนุนนะครับไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะ ใช้แบบ ไม่ใช่ความรุนแรงแต่แต่เอากันไปข้างหนึ่งครับใส่กัน ไปข้างหนึ่งหยอกเล่นหยอกเล่น จิ้มอย่างน้อยเป็นแทบ ปลาหมึกขาวไข่เค็มครับ หมดแล้ว ใส่คนเดียวเบิดจานแล้ว คือแบบ อมิตาพุทธ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณคุณแนนด้วยนะครับ จากบ้านฮักต้องอยู่นะขอบคุณนะครับ ผอมลงมาเนาะ มันมันสิว่าผอมลงมัน น่าสีแมนครับมันเขาเรียกว่า โอ้ขอบคุณพี่เป็นต่อด้วยครับ มีงานอยู่ใส่เนาะตอนนี้ผมอยู่ที่ อะไรแพงสักอย่างนะ แพงแพงแบบ ไม่กล้าถามเขาเนี่ยอยู่เชียงใหม่ครับอยู่เชียงใหม่เจ้า แต่อำเภออะไรแพง จอมทองอะไรแพงมาจากไหนวะ ขอบคุณครับขอบคุณแม่ปันด้วยนะครับ ไม่กล้าพูดเลยแบบกระตกกระตากครับถ้ามีลูกค้า แดงกี่ทุ่ม แสดงใช่ไหมครับพี่จะพิมพ์แสดงใช่ไหมพี่พี่พี่แหม่ม <laughs> ซ้อมแหม่ม แสดงกี่ทุ่มนะครับเออผมออกจากโรงแรมไปสามทุ่ม สามทุ่มครึ่งน่าจะประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่ม ครับ โอ้สวัสดีพี่พัชชาพิชาด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ แป๊บนึงนะ หมดเที่ยง พอกินน้ำแบบนั้นครับ มา วันนี้มีงานที่ไหนตอนนี้ผมอยู่เชียงใหม่ด้วยเจ้าเป็นคนเหนือเป็นคนเหนืออู้อู้อู้กำเมือง อิ่มไหมนั่นโห เหลืออะไรอ่ะ จานใหญ่อะเนี่ย เป็นจานแล้วสั่งกลับมาต่างหากนะเป็นจาน จานแล้วก็สั่งข้าวมาอีกจานอิ่มแหละเดี๋ยวกินน้ำเดี๋ยวกินน้ำน้ำชาเข้าไปดื่มน้ำชาไปน่าจะอิ่ม หู มามา ลา มันจะออกลากไปไกลมาพูดถึงเรื่องมีบอยก่อนอยากพูดให้มา คือผมเต้นตั้งแต่ ถ้าว่าดนตรีอดทนไหมการเต้นแม่งก็อดทนนะทุกคน ศาสตร์ศาสตร์นี้ยากคือเนี่ยบัลเล่บัลเล่อะบัลเล่ที่แบบยากเลยที่แบบเขาเรียกใช้ความทรมานอะและเขาแลกอะ ผมชอบ ชอบเป็น เข้าใจ บัลเล่คุณต้องคุณต้องใส่รองเท้าให้แบบว่า แบบ ให้เท้าอยู่อย่างเงี้ย มัดให้เท้าอยู่อย่างเงี้ย บัลเล่อะผมเคยไปผมเคยไปดูเฮเขาใส่รองเท้าอะ รองเท้าเท้าอยู่อย่างเงี้ยจิกเท้า เดิน ส่วนบีบอยก็เนี่ยก็ แตกแตกหมดทุกคนคือแบบศอกคือแบบหลัง คือคือถ้าเกิดไม่ช้ำเนี่ยหัวเนี่ยหัวข้างบนเนี่ยคือ คือเปิดแล้วเนี่ยหัวหัวเปิด คือแบบ ศาสตร์ที่แบบการเต้นที่แลกมาด้วยความทรมาน ครับก็อย่างว่าขีดขีดจำกัดของมนุษย์ จัดไป อย่าได้เสีย เกิดมาครั้งเดียว ใช้ซะร่างกาย แต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมใช้มากเกินไปหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่กับการเต้นหรือว่าอะไรนะการการเที่ยวอย่างเดียวนะการเที่ยวอย่างเดียวเลยว่าผมใช้มากไปหรือเปล่า <laughs> ดื้อขนาดดื้อแท้ๆเจ้า เล่นแต่ free running อ่าใช่ free running ผมก็อยู่ใน ผมก็ตีลังกาได้เหมือนกันใช่ใช่ใครเล่นฮะน้องหมูเหรอ ผมเคยโดดข้ามตึกเนี่ยตึกเนี่ย ข้ามไป ตกลงตรงนี้ก่อน ก็เลยเลิกเล่น ตกลงมาคา เลิกเล่นเลย หยอกเล่นนะหยอกหยอกหยอก เคยเล่นเราเคยซ้อมก็ผมก็ตีลังกาได้มันก็ยังเป็นเออในศาสตร์อีกอย่างหนึ่งใช่ พี่แหวนเองอ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่แหวนครับ อ่ะ สักคิ้วใช่ไหมใช่ครับ เท่ปะ มีเรื่องเล่านะถ้าคนที่รู้จักผม ที่ผมก็ไม่รู้จักผมแต่แรก คือว่า เรื่องเล่าก็คือ ผมจะกลับไปอาบน้ำครับทุกคนไม่มีอะไรมากปะ หยอกเล่น เรื่องเล่าก็คือ พี่เปิดร้านครับไม่มีอะไรมากเลย นอกนั้นก็เต็มนิด สักครู่นะครับ มามีโทรมา เกิดอะไรขึ้นโอเคครับ ก็พอหอมปากหอมคอครับมาทักทายครับเอ้ย เอ้ยใส่หนวดให้ด้วย ใครเมื่อกี้ฝรั่งมาคุยด้วยเหรอ Are you in Bangkok? Oh no no I'm I stay in um เชียงใหม่ you know South ต้องบอกว่าอะไรวะอยู่เหนือเอออยู่เหนือประเทศไทย <laughs> No Yeah I know. Oh very good. Come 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 Enjoy today. Night this ก็ แล้วผมจะกลับไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวทำธุระก่อนนะครับ When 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 coming to Bangkok um the tomorrow. Yes, I'm go I, I'm go in Bangkok tomorrow. ไปไหนเออไปกลับโรงแรมครับเดี๋ยวจ่ายตังค์แล้วครับเดี๋ยวก็อันนั้นกลับโรงแรมแล้วครับพี่ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครจะส่งของขวัญรีบส่งเลยนะครับก่อนที่ผมจะ ศูนย์รู้จักคำว่าศูนย์ไหม ไม่เป็นไรหรอกไม่ผมแม่งยิ้มจนแบบตีนกาผมขึ้นแล้วทุกคนเลยนะผมจะไม่พยายามผมจะพยายามไม่ยิ้มแล้วก็ทำไม่ไม่ทำหัวให้แบบเป็นย่นนะ พยายามจะไม่ยิ้มแล้วทำหัวแบบ ไม่มีคนส่งของขวัญแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย see ya รักนะทุกคนคิดถึงเสมอ เมื่อเธอต้องการ พร้อมจะเป็นในทุกอย่างแล้ว เมื่อเมื่อเธอไม่เคยเป็นอะไรฉันเลย ก็ฉีด พยายามจะไม่อยากฉีดซะมากกว่าอ้าวอาอายคนสวย หล่อเท่ smart เปล่าเปลี่ยวเดียวดาย แฮมผมขอโทรหาแม่ก่อนนะครับแม่ผมโทรมาครับเดี๋ยวยังไงว่ากันเด้อ เจอกันกรุงเทพครับหรือว่าใครรอที่หน้าเวทีก็เจอกันลำโพงซ้ายนะพร้อมสิไป เด้าหน้าเวทีแล้ว <laughs> เป็นอะไรที่แม่งแปลกมากเลยทุกคนถ้าพูดแล้ว แปลกปะ การที่แบบ การที่แบบ เนี่ยผมเสียสละมากทุกคน การที่เราจะ ใช้คำว่าเด้าเนี่ย มันต้องไป ในที่ส่วนตัวนะถ้าพูดมันเป็นการละเมิดนะผมบอกกัน <laughs> ละเมิดสิทธินะผมต้องไปหน้าเวทีพวกคุณต้องไปดูนะ ผมทำให้ขนาดเนี้ยแหละ <laughs> ไม่มีใครจะมาทำให้ให้ดูจะจ่าหน้านะถ้าเกิดคุณไม่เข้าไปดูแบบตาม อันนั้นเลย ให้ผมหาฟิลเตอร์ใส่แล้วพูดหน้าสดตั้งนานเนาะ เออ เออเออจบแล้วครับไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวผมคิดตังค์นะ เฮียครับคิดตังค์หน่อยครับ เอาออกดีกว่าให้มันจบที่รุ่นเราเนี่ย อืม จบที่เราเบาที่สุด คำคมวันนี้ก็ ครับผม ได้อะไรบ้างวันนี้ได้ จบที่เราเบาที่สุดอย่า ล้มล้มเลิกความพยายาม มันจะตอบแทนคุณเองครับเท่าไหร่ครับ จ่ายตังค์จ่ายเงินสดไม่รู้ตังค์พอไหม เอาเดี๋ยวเขาคิดก่อนของผมเดี๋ยวคิวต่อไปเคโบนัส อ้าวขอบคุณน้องอ้ายด้วยนะครับสำหรับดอกกุหลาบอีกรอบหนึ่ง ก็ ขอบคุณแม่ปันปันด้วยนะครับแม่ปัน ปากซีดหมดแล้ว ครับผมทำเอา ดูแลตัวเองสักหน่อยเดี๋ยวว่า เราเป็นถึง เป็นถึงดาราดาราประจองของผมเท่าไหร่ครับแม่ ครับ รู้ว่าเธอ จริงใจ และจงอย่าลืม ขอบคุณตัวเองในทุกๆวันนะครับ ที่สามารถขอบคุณเรื่องอะไร ขอบคุณเรื่องที่ตื่นมากินข้าวได้ ยิ้ม ยิ้มและใช้ชีวิตได้ในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเองมากๆนะเว้ย
ของน้องสองร้อยสห้าครับ
ตังค์ไม่พอครับสแกนได้ไหม
สแกนได้เลยครับ
<laughs> ไปสแกนนะฮะ เจอกันครับทุกคน
นี่นะครับ
อ๋อ ครับ
ครับผม